สวัสดีค่ะ ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มาอัปเดตสาขา 2 นะคะ เส้นบุรีรัมย์นางรองค่ะ กิโลเมตรที่ 30 ค่ะ เส้นบุรีรัมย์นางรองค่ะ ติดถนนเลยนะคะ มีรถให้เลือกมากมายหลายคันค่ะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านเหมือนเดิมค่ะ ดาวน์ 50%ผ่อนตรงกับทางร้านไม่เช็คเครดิตค่ะ ซื้อสดลดพิเศษค่ะ บริการส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ โทร 0872527856 ค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตรถใหม่เข้ามาใหม่หลายคันค่ะ ลดราคาทุกคัน ให้ลูกค้าไปใช้ได้แบบสบายๆผ่อนเบาๆเลยค่ะ มาดูคันแรกกันนะคะ วันนี้จะมี Isuzu ค่ะ คันนี้ Isuzu เป็นหางปลานะคะ ขนรถไถค่ะ ใช้เครื่องดีใช้งานปกติเลยค่ะ ราคา 195,000 บาท ดาว 80,000 ผ่อนตรงกับทางร้านเลยค่ะ ไม่ใช้เครดิตนะคะ อ้าว มาดูคันที่สองค่ะ รถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ คันนี้นะคะโตโยต้าฮีโร่ค่ะ เครื่องดีเซลค่ะ อันนี้รถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ ราคา 69,000 ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะคันนี้ 69,000 ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ขายตามสภาพมีเล่มพร้อมโอนค่ะ รถเข้าไร่เข้าสวนราคามอเตอร์ไซค์ค่ะ มาดูคันต่อมานะคะนิสสันค่ะ นิสสันแคปค่ะ คันนี้ราคา 129,000 บาทค่ะ พิกัดเส้นบุรีรัมย์นางรองนะคะ กิโลเมตรที่ 30 ค่ะ รุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขา 2 ค่ะ ใครกำลังมองหารถใช้งานค่ะ วันนี้เรามีรถตอนเดียวเยอะมากค่ะ มาดูคันนี้ค่ะ D4D ตอนเดียวนะคะ ไทเกอร์ D4D ตอนเดียวเลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนภาษี 68 ค่ะ คันนี้ 155,000 ค่ะ เครื่องดีสภาพดีพร้อมใช้ค่ะ วิ่งไกลสบายค่ะ เครื่องดีเซล 5L นะคะนี่ 5L ดีเซลค่ะ 5L ดีเซล มีเล่มพร้อมโอนจ้า มาดูอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นไทเกอร์เหมือนกันค่ะโตโยต้าไทเกอร์ มีเล่มพร้อมโอนเหมือนกันค่ะ ภาษี 68 ราคา 155,000 เหมือนกันค่ะ ตอนเดียวมีคอกพร้อมนะคะนี่ เข้าไร่เข้าสวนค่ะ ฟิล์มใหม่ค่ะทั้งคัน เรามาดูอันนี้รถทหารค่ะ รถทหารค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ราคา 155,000 ค่ะ เหล็กทั้งคันเลยค่ะ เรามาดูรถเชฟค่ะ รถคันนี้รถ7ที่นั่งค่ะ รถครอบครัว ราคา 98,000 ค่ะ ดาว 39,000 ผ่อนกับทางร้านได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ กันแดดกันฝนราคามอเตอร์ไซค์ค่ะ ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทค่ะ รถ7ที่นั่งค่ะ รถครอบครัวค่ะ รถมิซูบิชินะคะ คันนี้ค่ะ รถครอบครัว7ที่นั่งเหมือนกันค่ะ ราคา 49,000 ค่ะ คันนี้ขับได้ปกตินะคะ 49,000 ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ รับไปเลยค่ะ ประหยัดด้วยค่ะ รถเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีค่ะ แอร์เย็นค่ะ เรามาชม ภายในเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ 49,000 ค่ะ รับไปเลยค่ะ แม่ค้าอยากขายค่ะ มาดู Mighty X ค่ะ Mighty X Cab ค่ะ คันนี้ค่ะ 98,000 ค่ะ Mighty X Cab พร้อมใช้งานมีเล่มพร้อมโอนค่ะ 98,000 ค่ะ ดาว 39,000 ผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ขับได้ปกติเลยค่ะ มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ เข้าไร่เข้าสวนหรือจะว่าไปไหนก็ได้นะคะมาชมอีกคันหนึ่งค่ะ Mighty X ค่ะ 69,000 ค่ะ คันนี้รับไปเลยขายตามสภาพมีเล่มพร้อมโอนค่ะ ภาษีเต็มนะคะ สวยค่ะ สะอาดค่ะ 69,000 ค่ะ เข้าไร่เข้าสวนค่ะ อ้าว อันนี้ 69,000 นะคะ รับรถที่บุรีรัมย์เลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งค่ะ ฮุนไดค่ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้ราคาอยู่ที่ 129,000 ค่ะ ดาว 39,000 ผ่อนกับทางร้านได้เลยค่ะ ฮุนไดรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งค่ะ วิ่งไกลสบายมีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ภายในสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวค่ะ เที่ยวเที่ยวได้สบายค่ะ มาดูอีกคันนะคะ จะเป็นรถตอนเดียวค่ะนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะ คันนี้ค่ะ เข้าไร่เข้าสวนค่ะ ขับได้ปกตินะคะ 69,000ค่ะ ราคามอเตอร์ไซค์เลยค่ะ มาดู4ล้อนะคะอีซูซุ4ล้อเครื่อง 88 โรงงานค่ะ ราคาอันนี้คือมีข้อขนพร้อมใช้ค่ะ ช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ขายอยู่ที่ราคา 159,000 บาทค่ะอีซูซุเครื่อง 88 โรงงานค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เรามาดูคันจอดในบ้านกันดีกว่าค่ะ พิกัดเส้นบุรีรัมย์นางรองนะคะ กิโลเมตรที่ 30 ค่ะ แวะชมได้เลยค่ะ มาดูอีซูซุค่ะอีซูซุแคปนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ D-Max Go Series ค่ะ ราคา 255,000 ค่ะ มีแครี่บอยเรียบร้อยค่ะ รถสวยมากค่ะ D-Max Go Series Highlander เกียร์ออโต้ เครื่องดีขับดีค่ะ ใช้งานปกติเลยค่ะ มาดูทาทาตอนเดียวนะคะ เปิดกระบะได้รอบด้านค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนภาษี 68 ค่ะ กระบะกว้างยาวพิเศษ ทาทาค่ะ ทาทาตอนเดียวนะคะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ คันนี้เครื่องดีเซลค่ะ เดิมบางสังกะสีค่ะ อ้าว มาดูคันนี้เลยค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ มาสด้า คันนี้ 55,000ค่ะ รับไปเลยค่ะ 55,000ค่ะ รถน่าใช้นะคะ ประหยัดมาก แอร์เย็นด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ล้อแม็กสวยค่ะ ล้อแม็กพร้อมใช้งาน เรามาดูรถครอบครัวอีกนะคะ คันนี้น่าใช้เลยค่ะ โตโยต้าวิทค่ะ รถ7ที่นั่งนะคะ โตโยต้าวิทคันนี้ค่ะ ราคา 129,000 ค่ะ เครื่องดีสีสวยภาษี 68 ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะโตโยต้าวิท ฝากร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขา 2 ค่ะ เส้นบุรีรัมย์นางรองค่ะ กิโลเมตรที่ 30 นะคะ โทร 0872527856 ค่ะ สาขา 1 ในเมืองบุรีรัมย์ค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจแม่ค้าด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านค่ะ ดาวน์ 50%ผ่อนตรงกับทางร้านได้ค่ะ ไม่เช็คเครดิต ซื้อสดลดพิเศษค่ะ บริการส่งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ